พลังงาน ราคาพลังงานลดแล้ว แต่ที่ลดนั่นคือการทำเฉพาะหน้าอีกเช่นกัน เอาเงินภาษีนั่นแหละครับไปอุดเพื่อจะได้ชื่อว่าน้ำมันใช่ไหมครับว่ามันลดได้2วัน3วันแล้วมันขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่ามันไม่ถาวรเป็นวิธีการเพื่อให้ได้ชื่อว่าหันเข้ามาแล้วเห็นไหมฉันเอาราคาลงแต่มันไม่ลงจริงนะครับสิ่งที่เสียไปคือเอาภาษีประชาชนไปอุดอีกแล้วให้รัฐบาลอ้างได้อีกแล้วว่าเป็นของขวัญประชาชนอีกเราคาดหวังว่านักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศจะมีสมองมีความสามารถในการบริหารที่มันพิสูจน์ด้วยฝีมือไม่ใช่ด้วยวิธีการเอาเครื่องมือที่มีอยู่แล้วเอากองทุนน้ำมันมาลดราคาประกาศเลยต่ำกว่า4บาทแล้ว 3.99 แล้ว2วันเท่านั้นเองมันขึ้นราคาน้ำตาลอยู่ดีๆเขาขึ้นมา4บาทรัฐบาลคุณภูมิธรรมนี่แหละครับเบรกเบรกเบรก4บาทไม่ได้ต้องไปทำให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมไม่ได้ทำการบ้านอะไรแล้วยังไงครับผ่านมาไม่ถึงเดือนยอมให้ขึ้น2บาทและบอกว่าอีก2บาทนั้นเนี่ยชุมหารือกันท้ายที่สุดไอ้2บาทที่เหลือกองทุนภาษีประชาชนเหมือนเดิมก็คือขึ้น4บาท